วันนี้ก็จะพาไปรับรางวัลที่อาตงช็อปนะครับ ผมเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์นี้ เดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็คือ display ของ Sos Kid นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของสายนี้มาถ่ายรูปกันได้เลยนะ ที่อาตงเขามีหลายแบบ แล้วก็ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็ยังให้สุ่มเล่นได้ด้วยนะครับ รีบมาสุ่มกันนะ และของรางวัลก็คือนี่เลยไม่ใช่แล้ว นี่คือ The Extinction นะครับ น้องมีคอนเซปต์ว่าการสูญพันธุ์นะครับ เป็นตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับอกผมได้เลยนะครับ น้องคนนี้ก็จะมีคอนเซปต์เป็นซากไดโนเสาร์นะครับสูญพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็หัวไดโนเสาร์ด้วย ซึ่งผมอยากได้มาก ต้องดิวมาให้ได้ และนี่ก็คือของรางวัลที่ผมได้ประจำสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นเป็นซีรีส์แรกเลย แล้วก็เห็นตัวหน้าปกแล้วว่าเป็นสีพิเศษนะครับทำออกมาให้กับคนที่พรีออเดอร์ทันหรือเป็นแฟนที่ชนะกิจกรรมนะครับผมซึ่งผมเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์นี้ก็ได้เป็นน้องอีกามาเลย ไฟชมพูตัดด้วยสีเขียว น่ารักมากเฮ้ยมีไม่กี่คนในประเทศนะครับที่ได้ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผมผู้ชนะเลย